สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็กลับมาพบกับน้องหวิวสล็อตหรือว่าเจ๊หวิวนั่นเองนะคะวันนี้ก็มาเล่นเกมมาจองเวนะของค่าย PG นะคะ
五条。
นี่ วันนี้นะคะเราก็จะใช้สูตรการไล่ bet นะคะ นี่ค่อยๆไล่ขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ยังไง นี่ ก็ถ้าใครอยากเล่นตามเจ๊วิวนะทุกคนก็กดที่ไลน์
东园一点红。
แอดด้านล่างเลยนะคะหรือว่ากดที่ลิงก์ก็ได้นะคะก็จะเข้ามาเป็นตัวที่เจ๊วิวเล่นอยู่ตอนนี้นะคะ สำหรับใครนะที่อยากติดตามนะคะเจ๊วิวเพิ่มเติมนะก็ติดตามได้ที่ไลฟ์สดนะคะตามลิงก์ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะจะเป็นช่องไลฟ์สดนะคะของเจ๊วิวแล้วก็ผองเพื่อนละกันนะทุกคนเพราะว่าไลฟ์กันหลายคนนะคะแจกเครดิตฟรีกันทุกวันนะ
五条。
นี่ เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมดู ล่าสุดลืมดูเกมแล้วกดไป
东园一点红。五条。
สวย วายมา
东园一点红。
นี่มาอีกไหม โอ้โห เอาดิเอาดิมาไหม scatter พลาดว่ะ เอาดิ
二条。
bet ร้อยที่จะมาหรือเปล่า โมโหแล้วเนี่ย อ่ะ level up เฉย แล้วก็ถอยทุกคน ก็ ลองปรับขึ้นให้สุดๆนะคะถ้าไม่ได้ให้ถอยมาประมาณ 1-2 bet แล้วกันนะ นี่
东园一点红。
ตอนนี้อยู่ที่ bet 20นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ จะปรับขึ้นไปนะสวย เสียดาย bet นี้ bet น้อย เอาใหม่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  ไล่ bet ใหม่ วายเข้า นี่
东园一点红。
สวย มา bet 40
五条。
อย่าข้ามขั้นทุกคนอย่าข้ามขั้น
二条。
วายมาโอ้โห แถวที่3ไม่มีเสียดายอ่ะ ไป
八
ยังไงยังไง มาหรือเปล่า วายมา ยังไงต่อ สวย ทุกคนวายเข้า4ตัวนะคะ สวยงาม ยังไง นี่ วายต้องเข้าแล้ว
两倍，
ยังไง ไปต่อยังไงดี โอ้โห เบ็ดนี้ ไม่เป็นไรเส้นทางเรายังอีกยาวไกลนะคะ รอบที่8นะ อ่ะ วายมา 2มา
六倍
สวย ไงต่อ ไงต่อ
四倍
วายเต็มหน้า ดอกนี้ สุดจัด ตอนนี้นะคะได้มา 12,000 แล้วนะทุกคน ก็ใครนะคะที่กำลังเล่นค่าย PG อยู่นะคะ สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้กันได้นะคะ ยังไงต่อ
四倍
เหลืออีก4ครั้งนะทุกคน โอ้โห วันนี้บอกเลย หลักร้อยแตกหมื่นนะคะ เกือบแล้วนะข้างบนน่ะ เกือบได้ฟรีในฟรีแล้วเนี่ย มา ไวมา เต็มหน้าครับผม
八
สวย สวย โห 19,000 ครับน้องๆ เหลืออีก2ครั้ง เราจะถึง 20,000 หรือเปล่า หนึ่งครั้ง โห ครั้งสุดท้ายแล้ว เสียดายไม่ถึง 20,000 นะทุกคน อ่ะ ใครนะที่สนใจนะก็อย่าลืมนะ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะ เพื่อที่จะไปสมัครเล่นกับน้องหวิวสล็อตนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
可以看到你的牌了哦。快点吧，我等的。